อะไร อ่านะจ๊ะอะไรจ๊ะ เบียร์โอ๊ยขาหายแล้วลูก หืม ขาหายแล้วเบียร์ขาหายแล้วเหรอ เบียร์ขาหายแล้วเหรอ คุณนายเอากล้วยมาให้เนี่ย คุณนาย
ขณะนี้พร้อมแล้ว
คุณนาย
ขออนุญาตเรียนเชิญคณะเจ้าภาพพร้อม
คุณนายคะเอากล้วยมาให้ค่ะ
กล่าวคำ
นี่ค่ะนี่กล้วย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 
ตั้ง
กล้วย
พร้อมกัน
กล้วยไง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อุ้ยปองป้อนเหรอ ปองป้อนเหรอ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะ พยัญชนะ
เปลือกกินด้วยใช่ไหม
สาลีนังโอทนะ
เดี๋ยวป้อนค่าไอ้นี่คุณนายก่อน
ทัสสะโอเช
โอ้โหจะกัดมือฉันนะจ๊ะ
มะยังพันเต
อ่ะ
มะตะกะภัตตานิ สะปริวารานิ
ฮัลโหล
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
หิวเหรอ คุณนายหิวเหรอ
ภัตตานิ สะปริวารา
กัดมือฉันนะ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง
เด็กๆรอก่อนให้คุณนายอิ่มก่อนบีบีหาเดี๋ยวลูกไม่เอายาให้กินเลยเอายาไหม
ยาตกานัง กาละกตานัง ทีฆร
กินอะไรหืม
หิตายะ สุขายะ
น้องวันจะกินอะไรลูก
ผู้เจริญ
อะไร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหารพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กุ๊กกุ๊กกุ๊กหิวหิว หิวเหรอ
พระภิกษุสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหารพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และ
เดี๋ยวให้คุณนายอิ่มก่อนลูกจะได้มันไม่แย่งกันไงเข้าใจไหมจ๊ะ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทอญ ขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าภาพประเคนประธานพระคุณเจ้า
โอ้ยหิวหิวเหรอ
หลายๆคนลุกมาหมดนั่นยิ่งดีเลยลุกมา เช้าสุดท้ายแล้วไม่ทำวันนี้จะทำวันไหนก็ มา ถือว่าเป็น ทำคุณงามความดีให้ผู้ตาย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง หิวเหรอ
คุณแม่ จับด้วยกันหลายๆคนจะได้สาธุ บุญรักษา
ขายเปลือกมานะ อิ่มยังโอ้ย หมาก็หิวแล้ว หมามันก็หิวแล้ว <laughs> นั่งมอง นั่งมอง อันนี้นอนรอหิวโอ้ โอ้โอ้คุณหิวแย่แล้ว คุณหิวแย่แล้วหนึ่งหิวเก็บของเก่ากิน อิ่มยัง อิ่มยังคุณอิ่มยัง นี่นะ โอ้ย หิว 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 อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ เนี่ย กินนี่นะ โอ้ย นั่งรอ หิว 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 เอ้ย หมี หมีหิว